การทำความเพียรดุจผู้บำรุงรักษาป่า ภิกษุทั้งหลาย เธอทั้งหลายจงละอกุศลเสีย จงทำการประกอบความเพียรอย่างทั่วถึงในกุศลธรรมทั้งหลาย ด้วยการกระทำอย่างนี้ เธอทั้งหลายจักถึงความเจริญ งอกงาม ไพบูลย์ ในธรรมวินัยนี้ ภิกษุทั้งหลาย เปรียบเหมือนที่ไม่ไกลจากบ้านหรือนิคม มีป่าสาละใหญ่ ภูมิภาคปกคลุมไปด้วยต้นเอรันทะ เกิดมีบุรุษคนใดคนหนึ่ง หวังประโยชน์เกื้อกูล ความปลอดภัย แก่ป่าสาละนั้น เขาได้ตัดต้นสาละเล็กๆ คดๆ งอๆ ที่คอยแย่งอาหารออกไปทิ้งเสียภายนอก ชำระบริเวณภายในให้ราบเตียน บำรุงรักษาต้นสาละเล็กๆ ที่ตรง ที่งอกงามดีเป็นอย่างดี ภิกษุทั้งหลาย ด้วยอาการอย่างนี้ โดยสมัยอื่น ป่าสาละนั้น ก็ถึงซึ่งความเจริญงอกงาม ไพบูลย์ ข้อนี้ฉันใด ภิกษุทั้งหลาย ข้อนี้ก็ฉันนั้น เธอทั้งหลายจงละอกุศลเสีย จงทำการประกอบความเพียรอย่างทั่วถึงในกุศลธรรมทั้งหลาย ด้วยการกระทำอย่างนี้ เธอทั้งหลายจักถึงความเจริญ งอกงาม ไพบูลย์ ในธรรมวินัยนี้